สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับผม จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับขนาดความกว้างอยู่ที่6เซนติเมตรนะครับขนาดลึกอยู่ที่9เซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่25เซนติเมตรนะครับสีของสินค้านะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับผมเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางบริเวณแสกนะครับผมหรือลูกค้าที่ต้องการปิดผมหงอกนะครับผมรุ่นนี้ก็จะช่วย ปกปิดได้ดีเลยนะครับผม เสริมผมให้หนาขึ้นปิดผมหงอกได้นะครับผมกิ๊บจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิ๊บ2ตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับผมแต่โดยปกตินะครับผมจะแถมกิ๊บอะไหล่ไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมลักษณะการเย็บกิ๊บนะครับผมเราเย็บเหมือนเราเย็บกระดุมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดบนหุ่นให้ดูกันนะครับเพื่อลูกค้าได้ไปติดเองนะครับผม นี่นะครับ กิ๊บจะเป็นกิ๊บปอกแป๊กนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตกันเลยนะครับ ติดเสร็จนะครับเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผมแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำ volume เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับอายุการใช้งานของสินค้านะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีเราใช้ได้นานเลยนะครับผมนี่นะครับ ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการหนีบให้ดูกันนะครับผมถ้าเป็นผมแท้นะครับผมเราใช้ความร้อนเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมเส้นผมจะไม่ละลายนะครับผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมความร้อนที่ผมใช้อยู่ที่220นะครับผมอันนี้ผมจะเทสงานให้ลูกค้าดูด้วยนะครับผมว่าเส้นผมละลายหรือเปล่านะครับผม หนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผม สามารถเอาไปดัดทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมย้อมทำสีได้นะครับ หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับงานรุ่นนี้นะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับผมแต่สามารถจะปัดได้ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าแผ่นงานเขาเป็นแผ่นงานเล็กนะครับ นี่นะครับกลมกลืนกับเส้นผมของเราเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขอบรอยต่อด้านหน้ากันนะครับ จะไม่เห็นขอบรอยต่อด้านหน้าเลยนะครับผม เส้นผมนะครับกลมกลืนกับเส้นผมของเราเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านบนนะครับผม สามารถมัดรวบได้นะครับผมแฮร์พีชปิดผมบาง ปิดผมบางรุ่นนี้นะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ